สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาปลูกมะเขือเทศครับลง แปลงหลังบ้านเล็กๆนะครับมีที่ว่างๆอยู่ก็ปลูกกันนะครับ เก้าต้นสิบต้นก็ปลูกกันครับ ไว้รับประทานเองครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีมือหนึ่งถือกล้อง ภาพอาจจะสั่นไปนะครับ นี่เราก็ ปลูกอย่างนี้แหละครับ เรามีใบหญ้าแห้งๆเราก็จะเอาไว้คลุมหน้าดินนะครับ ปลูกแล้วก็เอา ใบหญ้าที่มันแห้งๆเราก็จะมาคลุม ปลูกก่อนครับ อันนี้ต้นกล้าเรา หว่านไว้ได้หนึ่งเดือนนะครับนี่เราถกมาถอนมาเอามาปลูกนะครับ ทำการปลูกไว้ครับ ก็ปลูกไว้นะครับรดน้ำ เช้าเย็นครับ หรือท่านสะดวกเย็นก็รดเย็นสะดวกเช้าก็รดเช้าครับ พอดีปลูกมือเดียวก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ขุดอย่างนี้นะครับขุดขุดหน่อยแล้วก็ พอให้รากเขาลงไป แล้วก็เอาดินมากลบๆครับ พอให้ท่วมรากนะครับ ขุดไม่ต้องลึกครับขุดพอประมาณให้รากเขาลงไปแล้วเอาดินกลบๆก็มิดรากเขาก็ใช้ได้ครับ ใบหญ้าแห้งๆเราก็เอามาคลุมหน้าดินไว้นะครับ ความชุ่มชื้นเวลาเรารดน้ำมันก็จะอยู่ได้นานครับ เป็นปุ๋ยหมักไปในตัวด้วยครับ เอาคลุมคลุมแถวโคนต้นไว้นะครับ เมื่อเวลาเรารดน้ำมันก็จะได้เก็บความชุ่มชื้นได้นานครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมาลดก็หน่อยครับ จะได้ชุ่มชื้น มีที่ว่างๆหลังบ้านก็ปลูกปลูกไว้นะครับ เก้าต้นสิบต้นก็ปลูกไว้ สักสองเดือนก็ติดลูกแล้วครับ อ่ารดน้ำครับ ชุ่มๆนะครับ ปลูกแรกๆนี่ต้องรดน้ำให้เขาชุ่มๆโชกๆเลย หลังจากนั้นเราจะไปดูครับว่าสองอาทิตย์เขาจะนี่ครับสองอาทิตย์นะครับ หลังจากที่เราปลูกมานะครับ หลังจากที่เราปลูกมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็กำลังงามเลยครับนี่ ปุ๋ยเราก็ใส่ปุ๋ย ฮอร์โมนไข่ครับที่เราหมักไปเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับผม ผมก็เอามาผสมน้ำแล้วก็ลดเขาครับ สามวันลดครั้งหนึ่งครับใส่สำหรับที่ผสมปุ๋ยครับแต่น้ำเราต้องลดน้ำเปล่าเนี่ยเราต้องลดทุกวันนะครับ แต่ฮอร์โมนไข่เราก็สามวันลดครั้งหนึ่งครับ ก็กำลังงามดีเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็มาอีกครับนี่ อันนี้สี่สัปดาห์นะครับ สี่สัปดาห์กับของที่เราปลูกก็ไอ้นั่นพอก็สองเดือนพอดีนะครับสองเดือนกว่าๆครับนี่ก็ออกดอกครับ สองเดือนกว่าๆก็นี่ครับมีดอกติดดอกติดดอกนะครับผมนี่ก็ อันนี้ก็ลดฮอร์โมนไข่อยู่นะครับผมมาผสมน้ำ ฮอร์โมนไข่หนึ่งช้อนน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ผสมแล้วก็ลด รดชุ่มๆโชกๆไปเลยนะครับ อืมกำลังออกดอกครับผม ก็ปลูกไม่ยากนะครับท่านผู้ชมก็ ใครก็ปลูกได้นะครับมีที่ว่างๆก็ลองปลูกดูนะครับ เก็บไว้รับประทานเองกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ